ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก โอ้มันอยากล่มจะน้อยเนาะครับท่านผู้ชมนี่ งานแก่งน้ำต้อนงานมหากาพย์นี่เมเปเลสครับ โอ้ มาเฮ็ดจนนี่ขาดทุนยับเยินครับ งานแก่งน้ำต้อนขุดยังไม่เสร็จ น้ำมาท่วมครับบริเวณนี้ งานอยู่แก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ผู้ใดมาเฮ็ดนี่ก็ว้ายจมออก เบิกเงินบ่ทันครับน้ำมาท่วม ขนาดทำน้ำไม่ท่วมก็ยังจะเหลือน้อยอยู่ พองานชิวครับ งานมหากาพย์เจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ย คนละแคมป์คนงานเนี่ยยังเส้นได้ออกหนี้มันอยู่ เก็บกับบ่ทันครับน้ำแตกลงมาน้ำลำห้วย ดีปีนี้น้ำชัยภูมิมากกว่านะรถ ทีมงานจังเมฟเอเลียดอยู่ยังเสแนวหนีอยู่ครับท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็น กำลังใจในเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เฮาสุขุทุกคนลำลำรวยๆสุขุทุกคนเอา กดกระดิ่งเพื่อที่ได้อัปเดตคลิปต่อไปนะครับนี่ พวกนั้นท่วมตามตามตรงนั้นผมมาแลนอยู่นี่โอ้ยแลน กระดอกกระเดียเนาะครับ จากว่าเงินอยู่ไสแน่เอา ท่านผู้ชมเอ้ยเอาอยากล่มจังน้อยก็ขออนุญาตขออภัยเด้อครับเด้อ ไปฟังพุ่นกับไปบ่ฮอดอ่ะบ่นะท่านบ่พายเรียกผมไปพุ่นนะครับ ท่านผู้ชมพุ่นนะเอ้ยพูดขึ้นสูงๆเลยสีมือ ผมถึง ปลาสามพี่จากว่าคณะใดแน่นี่อยู่ร่วมกัน ถมตุ่มตามตุ่มตามตุ่มตามครับบริเวณนี้ บ่ต้องปาด ท่วมไปหมด เอา น่าสิมกราท่านว่าผมรู้ยังสิได้ทำงานทำการ ทางนี่ก็เมฟเอเลสครับท่านผู้ชมไว้ เอาโอ้แดดร้อน ทีมงานยังจะได้หนีอยู่ เมียมแขอยู่นี่แล้วไปบ่ได้ครับ รอน้ำลดหมดแล้ว เอา ขออนุญาตถ่ายทั้งรถเด้อบัดนี้ ท่านผู้ชมไว้มันท่วมหลายไปบ่ได้เด้นี่ บริเวณนี้เอาสิอัปเดตให้เบิ่งโดนแล้วครับบ่ได้ลงมา พอกอบช้ำเนาะกอบช้ำขาดทุนเด้ งานขาดทุนเบิกเงินบ่ทันก็แปลว่าอยากลงมาแล้วครับ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนก็ว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่พะนะว่าเอา อะไรลงมาถ่ายให้ครับ สวัสดีครับเอา ในรถ ครับผมเอาขออนุญาตเด้ออยู่ทั้งรถเพราะว่า สิขับรถ ถ่ายขั้นคู่ถ่ายบริเวณที่ที่ขุดเหลืออยู่นี่ งานตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งขุดได้ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ งาน ผลมาสองปีสามปีซ้อนแล้ว งานแก่งน้ำต้อนถ้าทำหน้าแล้งถึงจะได้เงิน ถ้าทำหน้าฝนก็เสี่ยงกับนี่แหละครับ ข้างหน้ากับวัด บ้านปะเหลี่ยมวัดท่านอาจารย์ไส้นะครับ พระสายบริหารราชบำรุงเนี่ยอาจารย์สายเราโอ้ เราพัฒนาสร้างวัดสร้างว่าคือความสวยงามเลย อันนี้ก็ทั้งนาก็เป็นโน่นจานครับ โน่นจานบริเวณนี้ก็ว่าที่ถมโน่นอย่างนี้ โน่นจีจิ้งนี่โอ้โน่นขี่มาจอกพะนะว่า โน่นขี่มาจอกที่ว่ามาถมก็เลย ถมทะเลแล้วน้ำท่วมเบฟเอเล็กท่านผู้ชมไปเอา ขออนุญาตเด้อถ่ายทั้งรถมัน ยางบ่ได้มันไกลไหมครับ ก็ได้มาอัปเดตให้ แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเขาเบิ่งแก่งน้ำตอนจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับเด้อ อำเภอเมืองข้างหน้าก็เป็นศาลปกครองทางผมก็เป็น เทศบาล เมืองเก่านะครับเมืองเก่าดอนช้าง บ้านว่าทะพะนะครับร่วมกัน แก่งลูกนี้ ฝั่งโน้นก็มีบ้านเป็ดอยู่นิดนึงเอางานตัวนี้งานใหญ่ครับขุดต่อไปเป็นสนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นว่าซั่นเด้ เราก็สิมีหอแค้นใหญ่ว่าซั่นตามแบบตามแผนแต่ว่า ขุดก็เส้นได้แล้วอยู่สัญญาหมดหก เก้านะครับหกเก้า โอ้เจ็ดศูนย์นี่แล้วบ่แต่ว่าสัวสิ ขึ้นโครงการนี่ผู้ใดอายุยืนยังสิเห็นเด้ อายุยืนเป็นร้อยปีเป็นหลายปีนี่เห็นหมดความเจริญเมืองขอนแก่นเฮา เมืองขอนแก่นเมืองน่าอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดมาซื้อที่ซื้อทางอยู่จังหวัดขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นก็มี อิหยังมีครบ เศรษฐกิจก็ดีแต่ว่าตอนนี้ เศรษฐกิจเงียบเลยครับ ผมดินก็ตกงานมันนี่ก็เลย ลงมา อัปเดตในแจ้ง ก่อนเพราะว่างานบ่เข้าครับช่วงนี้โอ้ ถ้าแจ้งบ่ท่วมก็ไคแน่ก็สิบ่ได้ ค่าปลาทูได้ค่าหยังไปเนาะ มาท่วมแล้วบัดนี้ก็มันก็ยากเด้บัด เบิกเงินบ่ได้ทีมงานลูกน้องแตกบึ้มๆเบิด เพราะว่ามันก็เบิกเป็นงวดเป็นงวดได้ทีละนิดละหน่อยนะครับ เอาหน้าแล้งผู้ใดอยากมาเฮ็ดมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เฮา ทุกผู้ทุกคนมารับเอา แล้วก็เครื่องจักรดีๆมาขุดต้านเอาต้านเอาบ่มีฟ้ามีฝนเนี่ย มันสิได้เงินได้คำแต่ว่าเศรษฐกิจปีนี้ท่านรัฐบาลว่าที่ อิหยังเงินหมื่นดิจิตอลนี่มันเป็นจั่งใดมันสิผ่านบ่ผ่านนะ ก็อยู่กับ ชาวบ้านสิเอาหมดแล้ว ขอให้มันได้เนาะครับเนาะ เอา ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย เว้าหลายใหญ่ห่าง ก็สิว่ามาเว้าหลายแท้เพิ่นว่าคันบ่เว้าก็สิบ่รู้จักเนาะครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย ขี่ตกขี่ตะโลกโคกขากโคกขาก ข้างหน้านี่ก็เป็นวัดทรายลาดบำรุงพระอาจารย์ไส้ ตำบลดอนช้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นติดกับบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝั่งโน้นก็ ท่าพระ ท่าพระนี่ก็ท่านลั่งสันตั้งวันนี้กระพงเราเป็นนายกเลย ปีใหญ่อยู่ทั้งนี้ก็จานพดลพ้นตรงเป็นนายก ฟังมันว่ากา ท่าน นายกสมโพธิชัยธรรม นายก อบต ยังเป็นอบตอยู่ซึ่งเป็นเทศบาลเนาะครับ เทศบาลก็มีแต่เมืองเก่า บ้านเป็ดบ้านทม ไปซะแล้ว เอากาเมืองเก่าเนี่ย ที่สำรวจอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งอย่างน้อย เพราะว่าบางเทีย เอฟ ซี ว่ามันเป็นไดเนาะคือว่าไทยถอดให้เบิ่งแน่ก็เลยลงมาเมื่อนี้ก็เลยเอา ถ่ายจังน้อย ที่เบิ่ง ถ่ายหลายก็ว้ายต้องมีห่อนะครับมีห่ออ้อมแกงนี่ลงพ่วงลงพ่วงอยู่ หาเงินสิซื้อห่อกับ บ่ ได้กันได้เฮ็ดงานกันสิไข่แน่ งานการเฮาก็ ชะลอลง เครื่องสูบน้ำ เอ้ย ความบอบช้ำ ลาเงินล้านนี่เมื่อยเสียเหลือเกิน ลาเงินพันเงินแสน เงินหมื่นนี่มันหาง่าย มันอย่างตกงานเร็วเนาะเพื่อก็มักงานใหญ่ เฮ็ดงานใหญ่มันก็บ่ได้หลายนะครับ แต่ว่ามันเป็นปริมาณ เหมือนผู้ใดสนใจติดต่ออยากถมดินขุดโคกหนองนาคุณยังติดต่อได้เด้อครับเออเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เขามีทีมงานครบพร้อมมี สาขาเครือข่ายเฮาไปนำกันถ้าน้องฮักไอ้หนุ่มอุบลเป็นยังไงโว้บ่พอกันจักเที่ย หนุ่มอุบลน้องไส้หลา ผมก็อ้อมมานี่อ้อมลงไปนี่ชี้ลงไปได้บ่ อันนี้ข้างหน้าก็เป็นโน่นจานเนาะครับโอ้ยตัดขาดออกเลย โนนจานโนนจาน ไปบ่ได้เบียบแขแล้วทางหน้าไปได้บ่เนาะ ไปบ่ได้โอ้ไปบ่ได้เด้ ฝั่งนู้นก็เป็นศาลปกครอง ทั้งขุดทั้งถม นี่นะครับสมัยก่อนนี่ เอาดินให้พี่ให้น้องได้ซุมื้อนี้ ให้พี่ให้น้องบ่ได้เด้ อันตรายถูกจับ บ้านนี้ก็มาถมแกงขุดแกงถมแกงขุดแกงถมแกงไปซั่นนะครับ ขุดหม้องนี้ถมหม้องนี้ธรรมดาครับ ขุดเข้าไป ลงหม้องอื่น ก็สิได้ ผลประโยชน์หลายทางนั้นก็ไปถม ขึ้นชิวดินให้หลวงไปนั่นสิได้ดี นี่ขุดแกงถมแกงก็มาแกงกันหน่อยคือเก่า ขึ้นภูขึ้นขั้น จัดระบบเป็นที่ท่องเที่ยว อยู่กับท่านนายสร้างกรมชลบ่ล่ะเพิ่นออกแบบมาแล้วแต่เพิ่นสิ เฮ็ดไปอันนี้ก็เอาขึ้นภูก็เส้นนี้แล้วตัวนี้ห้อยแลนมาถม ขุด แล้วก็ถมขุดแล้วก็ถมอยู่นี่ เอาหนาแรงเด้อ เอฟ ซี เฮาผู้ใดอยากลงมา แก่งน้ำต้อน เปล่ามาขุดเอา ผมก็จุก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  อันนี้บริเวณโนนจานครับท่านผู้ชม โนนจานต้นจานว่ามีมีแต่ต้นแก่เด้ ต้นแก่ครอบครองหมด พ่อผู้ใหญ่ อุทัยปุ๋ยพัดพี่ไส้ เราอยู่บนปะเหลียงเราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะเว้น บริษัท อรลักษ์เตได้งานโอ้ย เฮ็ดจักปีจังสิแล้วสัญญาเหมือนหกเก่านี่แล้วท่านบ่บัวสันเฮ็ดงานจังสิ เพราะว่าน้ำมันมาเนาะครับน้ำมากับแบบแค่ เงินเบิกง่ายก็ แพงที่บ่มีผู้มาเฮ็ดเนี่ยเงินเบิกง่าย เงินเบิกง่ายก็สิบ่อึดดอกว่า เอาคลิปนี้ก็สิอาจสิคลิปยาวๆเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ขอโทษขออภัยจังหน่อย ถ่ายสั้นๆก็สิบ่เห็นเนาะ อันนี้ก็น้ำท่วมแมบเอเลดท่วมไปหมด ทงพระทาผมก็ขุดอยู่ฟังนี่แหละขุดก็ตั้งแต่ในแล้วสำน้ำก็มาท่วม โอ้ย เอา ท่านผู้ชมนี่ ขุดอยู่ส้น น้ำมาท่วมแมบเอเลดอยู่นู่น กาม โอ้ย อ่า มอเตอร์ไซค์ ท่าท่านผู้ชมเอ้ย เป็นแรงใจให้หน่อยเด้อ พุ่นน่ะ ศาลปกครองเฮา อันนั้นก็โนนจานเมเพเลตเฮา ถ่ายทำเบิ่ง เอฟ ซี เฮาผู้ใดมาเฮ็ดงานนำก็โอ้ย ฟังแต่ว่าโอยครับ ว่ามีงวดรถก็สิมาหาให้มันได้ค่างวดรถมันก็บ่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันมีอุปสรรค คิวถูกแล้วก็บ่พอน้ำมาท่วมอีกมันก็เลยยุ่ง น้ำบ่ท่วมไคแหน่ โนนจาน โนนกาม เรียกสูงที่สุด คนพื้นที่ก็ยังมาท่วม บริเวณนี้ก็ได้ โอ้ยสุดยอดครับน้ำ จอดถ้าเฮ็ดงานต่อ จากจาก ในสร้างอย่าง มีตัว บ่ได้เฮ็ดหยังอะ ในสร้างก็ได้ มันมาจากบริการเราก็ขาดทุนยับเยินกันมากันได้หลายมื้อ ฝนมานำก็เปียกเจียเลยเราก็ได้โอ้ย เฮ็ดงานซับ ปลาโบก ไอ้ ได้ เนี่ยไป แวงน้อยแวงใหญ่ กำลังมันเนาะ ฝนมาแม่งก็เปียก น้ำนี่ก็เอ้ยเปียกแย่ โอ้ เป็นไง โอ้ก็จอดสังหลังอยู่แต่ว่าไม่โค ทั้งของบริษัท ทั้งของ ทีมงานมาเฮ็ดนำ ฝากไว้บ่แจกกับบ้านกับช่องแล้ว แย่ไปทั้งบ่ได้มีงานเฮ็ดคือเก่า เพราะว่ามันเป็นงานหน้าฝนครับ งานหน้าฝนสแกนแมคโครนี่ก็จับคน อ่ามีหมู่มัน ไคแหน่ ฮัลโหลครับ กันหลายกว่านั้นมันเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนผมต้องเบิ่งก่อนเนาะ ครับครับ ครับเดี๋ยว ผมเบิ่งให้ครับครับ ครับ บริเวณนี้เมียบเอดเลดเอา ขี่รถเข้าไปออฟฟิศก่อน ออฟฟิศอิหยังแหน่น้ำท่วม อยู่ซื่อ ปวด รถเกียรเดอร์ ผมออกมาว่าสิมาเจียดมาจากบึงกาฬ ก็บ่ได้เจียดเมียบเอเลดน้ำท่วมเฮ้ย เป็นได บริเวณ วรลักษณ์เราสำบายปานหยัง จอดไว้บ่มีงวดห้วยว่ามันเสียงระเบิดเนาะ ครับผมบริเวณนี้โอ้ปลาเราใส่หม้องนี่ ได้ปลาขายบ่ขาดรายได้เลยพุ่นน่ะ ใส่หม้องติ้วติ้วทางโน้นก็เป็นศาลปกครอง ศาลปกครองอยู่ทางพู้น ปลาเราใส่หม้องอยู่พุ่นน่ะ จวดจาดจวดจาดบริเวณนั้นผมขุดอยู่ดีๆน้ำทะลักมาท่วม แต่ยังเป็นโน่นอยู่แต่ว่าขุดบ่ได้ครับน้ำท่วมอ้อมข้างอ้อมแอว โอ้ยเสียหายหลายแสน โอ้ยอย่าว่าหลายแสนหลายล้านครับ ขอโทษขออภัยพุ่นนะ มาพุ่นนะแมคโครจอดอยู่พุ่นเมบเอเลด น้ำท่วมหมด หาอยู่หากินแบบใดน้อ ส่วนน้ำที่ลงจะไปขุดทางใด งานการตอนนี้ก็เงียบเหงาถ้าน้ำไม่ท่วมปีนี้ก็เป็นโอกาสทองโอ้ย โอกาสทองเราสิได้เงินได้คำเนาะครับเนาะ ก็เลยเสีย ไปหมดระบบ บ่มีงวดรถก็สิไคอยู่นั่นแหล้วโอ้ย ลูกน้องก็แตกค่ายปั่น ถือลบ ค่ายแตกบางระจันแตกเอา ท่านผู้ชมพุ่นน่ะรถจอดเต็มอ่างะอยู่ เฮ็ดงานบ่ได้หนีไผหนีมัน ว่า มีออฟฟิศ จอดเต็มครึ่งหนึ่งเฮ็ดหยังบ่ได้ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจมื้อนี้ลงมาอัปเดตแข่งน้ำตอนให้ชมให้เบิ่งนะครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเฮาเอางานสัญญาหกเก้า ถึงจะหมดตอนนี้ยังไม่หกหก ยังไม่หมดเลย ก็จะหกเจ็ดสวัสดีครับผม